อะธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว รักขติ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์พร้อมเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอรายการ ธรรมรับอรุณ เสียงธรรมจากพันเอกปิ่นมุทุกัน จัดโดยจันทิมามุทุกันเชยสงวน
ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจาริ อะธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง และเจริญสุขสวัสดีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เช้าวันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ดิฉันจันทิมามุทุกันจะได้นำรายการธรรมะรับอรุณมาเสนอต่อท่านผู้ฟังตามกำหนดเวลาที่ได้นัดหมายกันไว้แล้ว นั่นก็คือเริ่มต้นสัปดาห์แห่งวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งถึงแม้ว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จะเริ่มการเฉลิมฉลอง วันวิสาขบูชาโลกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ตาม แต่ในระหว่างนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่พุทธศาสนิกชน ทั้งหลายจะได้น้อมรำลึกถึง ความสำคัญของวันวิสาขบูชาของเรา ดิฉันได้จัดรายการธรรมะรับอรุณนี้ ต่อเนื่องจากพระคุณเจ้าพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุณโญ ซึ่ง ท่านได้จัดเป็นประจำก่อนหน้านี้ทุกวัน วันนี้ก็ใกล้จะถึงวันวิสาขบูชาซึ่งในวันวิสาขบูชาวันตรงนั้นก็จะตรงกับ วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมนี้ ในระยะนี้ท่านผู้ฟังก็จะได้รับฟัง ธรรมะจากบทประพันธ์ของพันเอกปิ่นวุฒิกัน อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบก และอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เมื่อสมัยที่ท่านทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ในระหว่างปี พุทธศักราช 2488 จนถึง 2515 คือท่านได้จาก พวกเราไปตั้งเกือบ 40 ปีมาแล้ว แต่มรดกธรรมของท่านก็ยังเป็นอมตะฟังได้อยู่เรื่อยๆ และท่านเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการเลือกธรรมหรือเลือกย่อยธรรมะส่วนที่ยากๆมาเป็นสิ่งที่ง่ายๆ ปุถุชนหรือ เราท่าน ทุกวันนี้ก็ฟังได้และเข้าใจ ก็จะได้ขอเชิญท่านผู้ฟังได้ติดตามรายการของเราอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะ และหากว่าท่านมีความประสงค์จะให้ข้อคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ รายการ ธรรมะรับอรุณนี้ก็โปรดติดต่อได้ที่กองทุนธรรมะของพันเอกปิ่นวุฒิกัน ตั้งอยู่เลขที่ 10 ซอยอารีสัมพันธ์ 9 สามเสนในพญาไท กรุงเทพ 10400 หรือถ้าหากว่าท่านสะดวก จะ เขียนมาที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต ห้วยขวาง กรุงเทพ 10400 ก็จะถึงมือดิฉันเช่นเดียวกันค่ะ ใน ปีนี้ก็นับว่าเป็นปีแห่ง มงคล ของการที่ประเทศไทยได้จัดตั้งเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก คือมีมติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ 15 พฤษภาคม เมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ ให้ประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลาง แห่งพระพุทธศาสนาโลก ซึ่งได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาเป็นองค์กรที่จะดำเนินการต่อไป ศูนย์กลางนี้ก็จะทำหน้าที่ ประสาน เรื่องราวต่างๆของพระพุทธศาสนากับต่างประเทศด้วย หรือว่าจัดการประชุมสัมมนา จัดนิทรรศการต่างๆ ซึ่งเป็นความก้าวหน้า ในเรื่องของพุทธศาสนา ค้นคว้า หรือว่าได้อธิบายนิกายต่างๆ เป็นจัดสถานที่ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็สถานที่ให้ เราทุกๆคนหรือพุทธศาสนิกชนทุกๆคน ไม่ได้เว้นเป็นชาวอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วม รัฐบาลก็จะจัดการให้ทุกข้อดังกล่าวมานี้สำเร็จผล ซึ่งจะเรียกว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นที่น่ายินดีสำหรับพวกเราชาวไทยทุกๆคนโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชน ที่ว่าเราจะยังคง พระพุทธศาสนาของเรานี้อยู่ได้ตลอดไป นะคะวันนี้ ดิฉันก็จะขอประเดิม เรื่องราวที่เกี่ยวกับ เรื่องของ พุทธมามกะ ท่านคงได้ยินบ่อยๆคำว่าพุทธมามกะ พุทธมามกะนี้ก็ได้เกิดขึ้นมานาน มากๆแล้วนะคะในสมัยพุทธกาลโน้นแต่ว่าที่เราเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทแล้วก็ได้ฟังกันบ่อยๆก็ในครั้งที่ เราได้มีการปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะเกิดขึ้น ท่านผู้ฟังก็คงจะจำเรื่องราว ใน พระพุทธประวัติในตอนที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ คือพระศาสดาของเรานั้นได้ตรัสรู้ สัมมาสัมโพธิญาณ ในคืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งในปีนี้ก็จะ ถึง กว่า 2,556 ปีไปแล้วนะคะ ครั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็ประทับ เสวยวิมุตติสุข คือกล่าวง่ายๆเข้าใจกันทั่วไปก็คือพักผ่อนอยู่ในบริเวณต้นมหาโพธิ์นั่นเอง เป็นเวลา7สัปดาห์ด้วยกัน หรือถ้าหากว่านับเป็นวันได้ก็คงจะเป็น49วัน ท่านประทับ พัก เรียกว่าเสวยวิมุตติสุขนั้นโดยลำพังพระองค์ผู้เดียว ครั้นวันสุดสัปดาห์ที่7ก็ได้มีพ่อค้าเกวียน2คนพี่น้องเดินทางผ่านมา คนพี่ชื่อตปุสะ คนน้องชื่อภัลลิกะ ได้พบเห็นพระพุทธเจ้าเข้า และได้ทราบความที่พระองค์ตรัสรู้ธรรมแล้ว จึงเกิดความเลื่อมใสศรัทธา และปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ คือเปล่งวาจาเฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้าว่า ตนจะนับถือพระองค์และคำสอนของพระพุทธองค์นั้น เป็นเรื่องของ สิ่งที่จะยึดถือเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต เนื่องจากขณะนั้นยังไม่มีพระสงฆ์ พาณิชย์สองพี่น้องจึงปฏิญาณตนถึงสรณะเพียงสองอย่าง นั่นคือพระพุทธกับพระธรรม ทางศาสนา จึง ร้องเรียกเขาว่าเป็นทเวจาวาจิกะอุบาสก และนับว่าเป็นพุทธมามกะ คู่แรกคือสองคนแรกในพระพุทธศาสนา ภายหลังต่อมาก็การเผยแพร่พระศาสนาก็ได้ขยายวงกว้างออกไป และได้มีผู้เลื่อมใสศรัทธา ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ พระศาสดาของเราจึงทรงมอบให้พระสงฆ์สาวกเป็นผู้รับทราบคำปฏิญาณของพุทธมามกะใหม่ และได้ถือปฏิบัติสืบมาจนทุกวันนี้ คำว่าพุทธมามกะก็แปลว่า ผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นของตน ถือเอาความในภาษาไทยอย่างง่ายๆว่า เป็นคนของพระพุทธเจ้า หรือ เป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ดังนั้นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือการแสดงตนอย่างเปิดเผยว่าตนเป็นคนนับถือพระพุทธศาสนานั่นเอง เมื่อเราแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกคิด อยู่เสมอว่าตนเป็นคนของพระพุทธเจ้า ความจริงการนับถือศาสนานั้นเป็นเรื่องของจิตใจ แม้จะไม่ทำพิธีปฏิญาณ ก็เข้าถึงพุทธธรรมได้อยู่แล้ว แต่ว่าใจนั้นเป็นของเนื่องด้วยกาย และกายก็เนื่องด้วยสังคม การบอกให้คนอื่นรู้ว่าตนนับถือศาสนาอะไรแน่ จึงได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นถึง3สถานะด้วยกันคือ ประโยชน์ข้อแรกคือประโยชน์ทางโลก คือทางด้านสังคม เราเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคนเรานี้ก็จะต้องเกี่ยวข้องอยู่กับเพื่อนมนุษย์ในหมู่สังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้สังคมของอารยชนนั้น เขาให้ความนับถือไว้วางใจ เฉพาะคนที่ตัวมีสังกัด เกิดมาแล้วจะเป็นคนเลื่อนลอยไม่มีสังกัดใดๆเลยนั้น ก็ไม่มีใครที่จะไว้วางใจ หรือคบค้าสมาคมด้วยความสนิทใจ เวลาไปยื่นใบสมัครหรือเข้าทำงาน หรือว่าอาจจะไปแจ้งสำมะโนครัวต่างๆ เราก็จะเห็นในแบบฟอร์มนั้น เขาจะเว้นช่องไว้ให้กรอกว่า เป็นคนเชื้อชาติอะไร ถือศาสนาอะไร ยิ่งในเรื่องที่สำคัญสำคัญ เขาก็จะสอบถามลึกลงไป และให้กรอกจนกระทั่งว่า คุณพ่อคุณแม่ของเรานั้น มีเชื้อชาติและศาสนาอะไรด้วย ที่เขาถามหรือว่าต้องการรู้ถึงเชื้อชาติและศาสนา นั่นก็คือถามถึงสังกัดของเรานั่นเอง คือคนเรามีส่วนประกอบอันสำคัญอยู่ในตัวสองอย่างด้วยกัน ก็ได้แก่ กายกับใจ สังกัดของกาย ก็คือเชื้อชาติ ส่วนสังกัดของใจก็คือศาสนา คนที่ไม่มีศาสนานั้นเป็นคนเรียกว่าใจไม่มีสังกัด คือเป็นใจที่เลื่อนลอย ใจจรจัด อาจจะกลับกลอกหลอกหลอนได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงไม่นับถือและไม่ไว้วางใจคนที่ไม่มีศาสนา เพราะไม่มีเครื่องประกันว่า เขาจะไม่เป็นภัย ต่อผู้อื่น ด้วยเหตุนี้แหละ อารยชนทั้งหลายจึงนิยมเอาใจของตนขึ้นสังกัดต่อศาสนาใดศาสนาหนึ่งไว้ จะเป็นศาสนาใดสังกัดศาสนาใดนั้นก็แล้วแต่ความศรัทธาเชื่อมั่นของแต่ละบุคคล ซึ่งโลกทุกวันนี้ ในฝ่ายที่เป็นเสรีประชาธิปไตยก็ได้ให้เสรีภาพอย่างเต็มที่ แก่แต่ศาสนาในโลกนี้ ก็มีอยู่หลายศาสนาด้วยกัน ใครจะนับถือศาสนาอะไร ก็ควรจะได้แสดงตัวให้เป็นที่แน่นอน คนอื่นเขาจะได้ทราบไว้ เพื่อจะได้ปฏิบัติต่อกันได้ถูกต้อง การแสดงตนย่อมมีประโยชน์ทางสังคม ตามที่เราได้กล่าวมาแล้วนั้น ส่วนประโยชน์ของเราขั้นที่สองนั้นก็คือประโยชน์ทางธรรม คือการเพิ่มพูนคุณงามความดีแก่ตนเอง หรือ ซึ่งพูดกันในสมัยนี้ว่าการพัฒนาตัวเองนั่นเอง การปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ก็มีประโยชน์มากอยู่ เหตุผลง่ายๆก็คือว่า ใจคนเรานี้ ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับพื้นดิน ธรรมดาพื้นดินย่อมเป็นที่งอกขึ้นได้ของพืชทุกชนิด คือทั้งชนิดที่มีรสหวาน ทั้งชนิดที่มีรสขม ทั้งชนิดที่มีกลิ่นหอม ทั้งชนิดที่มีกลิ่นเหม็นด้วย ชนิดอื่นที่เป็นยา ชนิดที่เป็นพิษ มันก็งอกขึ้นมาจากพื้นดินได้ทั้งนั้น หากเราปล่อยว่างไว้ตามบุญตามกรรม ก็ไม่แน่นักว่าพืช ที่มาเกิดขึ้นจะเป็นพืชชนิดใด ถ้าเราจะทอดทิ้งที่ดินของเราไว้โดยที่คิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ก็อาจจะมีเมล็ดพืชอย่างดี ตกลงมาอย่างที่ตรงนั้นบ้าง ก็เป็นความหวังที่เลื่อนลอยเต็มทีเหมือนกัน ดังนั้นเจ้าของที่ดินผู้ที่ฉลาด จึงใช้วิธีขนขวายหาพืชอย่างดีและเป็นประโยชน์มาปลูกไว้เสียเอง ดังที่ เราจะสังเกตเห็นอยู่ทั่วๆไป ฉันใดก็ฉันนั้น ใจของคนเรานี้ ก็เป็นธาตุกลางๆชนิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นที่งอกงามขึ้นได้ทั้งความดีและความชั่ว ทั้งสิ่งที่เป็นสิริมงคล ทั้งสิ่งที่เป็นเสนียดจันไร เจ้าของใจ เราก็ได้ คิดว่า ถ้าเป็นผู้ที่ฉลาด จึงใช้วิธีปลูกฝังความดีลงในจิตใจเสียก่อน พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะสำหรับผู้เยาว์ ก็คือการปลูกฝังคุณความดี แทนที่จะปล่อยใจให้ว่างไว้ โดยคิดว่า สักวันหนึ่งเถอะนะ ความดีก็จะเกิดขึ้นในใจเอง ซึ่งก็เป็นความหวังที่หวังได้เหมือนกันแต่ว่าเลื่อนลอย ดังนั้นงานปลูกฝังความดีลงในจิตใจของเยาวชน จึงนับว่าเป็นงานใหญ่ และมีความสำคัญมาก เวลานี้ประเทศไทยของเรา จะหาแผ่นดินที่งอกขยายต่อไปอีกนั้นยากมาก คิดเสียว่าเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็แล้วกัน แต่แผ่นดินภายใน คือจิตใจของเยาวชนสิ งอกอยู่ทุกปี ปีละ 7-8 แสนคน หัวใจเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเหมือนกับที่ดินว่างเปล่าทั้งสิ้น เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่ เราจะปล่อยทิ้งไว้ตามยถากรรม หรือ จะคิดปลูกฝังความดีลงไปเสียก่อนที่ความชั่วจะเข้ามาครอบครองจิตใจเหล่านั้น ก็แล้วแต่จะคิดกันดูก็แล้วกัน แต่ความคิดเห็นของท่านผู้ประพันธ์เองก็เห็นว่า ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ตามยถากรรม ไม่ช้าไม่นาน หัวใจของคนไทยก็จะรกเป็นป่าไม่น่าดูเอาเลย บรรดาอันตรายขวากหนาม108 พันอย่าง ก็จะระเกะระกะไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างไม่ต้องสงสัย การที่ท่านบุรพาจารย์ ได้วางระเบียบประเพณีนำเยาวชนเข้าปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะไว้นั้น เป็นนโยบายอันแสนประเสริฐ ที่จะรักษาเมืองไทยไว้ ให้เป็นบ้านเมืองที่เจริญ ไม่ให้ตกไปเป็นป่าดงพงพี หรือเป็นที่รกของเสือ แรดช้างงูเห่า ดังที่เราหวาดกลัวกัน ในพิธีปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะนั้น จะประกอบด้วยบุคคลหลายฝ่าย ถ้าจะเปรียบว่าเป็นการปลูกต้นไม้ จิตใจและร่างกายของผู้เยาว์ ก็เปรียบได้ดังที่ดินซึ่งยังว่างเปล่า พระพุทธศาสนาก็เปรียบเหมือนเมล็ดพืช มารดาบิดา เปรียบเสมือนเจ้าของที่ดินผู้ปลูก พระสงฆ์ผู้รับทราบคำปฏิญาณ ก็เปรียบเหมือนหลัก ยึดต้นไม้ที่ปลูกใหม่ ไม่ให้โยกคลอนด้วยแรงลม อันจะทำให้อับเฉาลง บรรดาญาติพี่น้อง ผู้ช่วยขวนขวาย ก็เปรียบเสมือนรั้ว ล้อมป้องกัน สัตว์สิงสาราสัตว์ที่จะเข้ามาทำอันตรายต้นพืชที่เราเพาะขึ้นมาใหม่นั้น จนกระทั่งนานวันเข้า หลักก็ผุ รั้วก็พังไปตามกาละ แต่ต้นไม้ก็จะยืนลำต้นอยู่ได้ตามลำพัง และยังอาจจะสลัด กิ่งสลัดก้านไปเป็นหลักเป็นรั้วให้ต้นซึ่งจะเกิดตามมาที่หลังได้อีกด้วย ทีนี้ประโยชน์ที่3ก็คือประโยชน์ส่วนตัว สำหรับเยาวชนที่ควรจะถือว่าเป็นโชคดีของตนเองที่สุดแล้ว ที่ได้เข้าสู่พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ได้รับ ศาสนาไว้ประจำชีวิตของตน ควรจะได้เพียรพยายามประคับประคองศาสนา ให้งอกงามขึ้น จนเต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงความจริงอันหนึ่งไว้ด้วยว่า บรรดาสิ่งทั้งปวงย่อมมีทั้งเศษทั้งส่วน อย่างเช่น องค์พระเจดีย์ที่เราเห็น บรรดาอิฐหินปูนทรายที่ก่อรวมอยู่กับองค์พระเจดีย์นั้น จะเป็นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตาม ก็เป็นที่หวงแหนและเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสศรัทธาของคนทั้งหลาย ไม่มีใครคิดที่จะทำลายดูหมิ่นดูแคลน ตรงกันข้ามกับพวกที่ตกเรี่ยราดอยู่รอบๆองค์พระเจดีย์นั้น เป็นของเศษ เขาเรียกว่าเศษอิฐเศษปูนเศษไม้ และถือว่าเป็นของรกรุงรังเกะกะ ผู้คนเหยียบไปย่ำมาไม่เกรงใจ ผู้ที่ไปปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะแล้วก็เปรียบเสมือนกับวัตถุที่เป็นส่วนขององค์พระเจดีย์นั่นเอง มีแต่คนนิยมนับถือในทางคุณค่าของชีวิต ต่างจากพวกที่ไม่มีศาสนายึดมั่น ซึ่งอุปมาเหมือนกับเศษวัสดุที่กลิ้ง ไปกลิ้งมาหาคุณค่าไม่ได้อยู่ที่พื้น ความจริงการปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะนั้น ชาวไทยก็ได้กระทำสืบต่อกันมานานแล้วแต่ต่างคนต่างทำ จนกระทั่งมาถึงในสมัยรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงปรารภพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งมีพระราชประสงค์จะให้พระราชโอรสได้แสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ ก่อนเสด็จไปศึกษาต่อณต่างประเทศ จึงทรงวางระเบียบวิธีขึ้น ดังที่ได้ถือปฏิบัติอยู่จนทุกวันนี้ มาบัดนี้ ในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้มีพระบรมราชโองการโปรดให้กำหนดพระราชพิธีแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ ของ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชซึ่งขณะนั้นได้ดำรงประยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ท่ามกลางสังฆมณฑล อันมีสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธาน เฉพาะพระพักตร์พระบรมชนกนาถและพระราชชนนี พระองค์ได้แสดงเป็นพุทธมามกะตามโบราณราชประเพณีแล้วทุกประการ เพราะฉะนั้น บรรดาชาวไทยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็จะได้ชื่นชมยินดี และอธิษฐาน ขอให้พระองค์ทรงเป็นเยาวะพุทธมามกะทรงพระเจริญรุ่งเรืองยิ่งในพระบวรพุทธศาสนา และในขณะนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ นึกถึง พระราชดำรัส ที่เป็นที่ประทับจับใจของผู้เข้าเฝ้าเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นพระราชดำรัส เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2508 พระราชดำรัสนั้นมีความว่า การที่ประเทศไทยมีความร่มเย็นเป็นสุข ก็เพราะเราทุกคนมีเสรีภาพในการคิด และมีเสรีภาพในการปฏิบัติศาสนาที่ตนนับถือ ศาสนาทุกศาสนามีความมุ่งประสงค์ตรงกัน คือมุ่งสอนให้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเจริญและความสุข ทุกคนไม่ว่าจะถือศาสนาใด จึงควรตระหนักในข้อนี้ และปฏิบัติศาสนาด้วยความเคารพในสิทธิของกันและกัน ไม่เบียดเบียนเสรีภาพของผู้อื่น ความสงบสุขและความมั่นคงปลอดภัย จึงจะเกิดแก่ประเทศชาติโดยส่วนรวมได้ พระราชดำรัสนี้ก็ย่อม แสดงถึงห้วงหทัยอันเต็มเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ แก่พระสงฆ์นิกรทุกศาสนาโดยแท้ และด้วยเหตุนี้เองประเทศไทยจึงกลายเป็นดินแดนสันติสุข ของศาสนิกชนทุกฝ่าย เกือบจะว่า เป็นแห่งเดียวในโลกนี้ก็ได้ เพื่อแสดงออกซึ่งความจริงอันนี้ องค์การศาสนาต่างๆในประเทศไทย จึงได้จัด พร้อมใจกัน ได้มีงานแล้วก็มีการจัดวิวัฒนาการทางศาสนาขึ้นเป็นประจำ และ ด้วยเหตุนี้ตามที่ดิฉันได้เล่าให้ฟังแล้วว่า มติของคณะรัฐมนตรีใหม่ล่าสุดนี้ก็จะคล้องจองกับเหตุการณ์ซึ่งได้กล่าวถึงตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 โน้น คือประเทศไทยจะได้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก และก็ สำนักงานพระพุทธศาสนาก็จะเป็นองค์กรที่ดำเนินการให้สำเร็จผล ในโอกาสที่เห็นชัดในเวลาไม่กี่ปีข้างหน้านี้